ค่ะ ข้อต่อมานะคะ ถ้าเห็นฟ้าแลบและได้ยินเสียงฟ้าร้องในเวลา ห้า วินาทีต่อมา จงหาว่าตำแหน่งที่ฟ้าแลบอยู่ไกลเท่าไร เมื่ออัตราเสียงในอากาศเท่ากับ สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที ก็สเต็ปเดิมเลยนะคะ ก็คือดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามาบ้าง ก็คือโจทย์ให้ t มาก็คือ ห้า วินาที ให้อัตราเร็วเสียงในอากาศก็คือ สามร้อยสี่สิบ จะแทนด้วย v นั่นเองค่ะ อย่าลืมใส่หน่วยให้ด้วยนะคะ จากนั้นโจทย์ถามหาตำแหน่งที่ฟ้าแลบอยู่ไกลเท่าไรก็คือหา s ค่ะ ทีนี้ในข้อนี้เราจะใช้สูตร s เท่ากับ vt ซึ่ง v คือ สามร้อยสี่สิบ คูณกับ t คือ ห้า คิดเลขออกมาจะได้เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หน่วยคือเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ สี่ ค่ะ